สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ วันนี้เนาะแม่เพนได้นำเสนอแนวทางฮานอยของวันที่ ยี่สิบสอง ไปให้กับ เอฟ ซี ทางช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันหมดแล้วเนาะคลิปนี้แม่เพนได้แนวทางรัฐบาลไทยเนาะของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์แยกบนแยกล่างนะคะ แล้วก็ของแอดอ้อยพารวยนะคะ เพิ่นก็แยกบนแยกล่างคัดบนคัดล่างมาให้แล้วนะคะ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องมาเบิ่งนำกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพนด้วยเนาะในคลิปนี้แม่เพนก็จะมีเลขฝันพี่ประหัสและเลขฝันแม่น้องคำแพงมาให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้เบิ่งเป็นแนวทางกันเด้อจ้ะเนาะให้พิจารณาเอาตัวเลขทุกตัวที่แม่เพนเอามานำเสนอให้ เอฟ ซี ทั้งช่อง ก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้น ถ้าเชื่อก็ตาม ถ้าบ่เชื่อก็ผ่านไปได้นะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะ เอฟ ซี อ่ะเดี๋ยวแม่เพ่นจะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเบิงของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์งวดที่แล้วเนาะเพิ่นให้มาบนวิ่งหกตัวเดียวนะคะ บนวิ่งหกตัวเดียว เพิ่นจับคู่สามตัวบนเนาะเจ็ดหกห้าเนาะชุยอันละแต้มสองแต้มนะคะ จับคู่บ่เข้าเนาะเพิ่นให้มาแค่สองคู่กะจับคู่บ่เข้าแต่วิ่งลูดบนเพิ่นเข้านะคะ ให้มาหกตัวเดียวหกเข้าเลขออกหกสามบนนะคะ เอฟ ซี ส่วนล่างให้มาห้าวิ่งห้าตัวเดียวบอมานะคะรุดค่ะบอเข้าส่วนเลขที่แม่เพนชอบงวดที่แล้วหลุดนะคะ ชอบสามห้าห้าสามเลขออกสามหกหกสามนะคะ เอฟ ซี บอเข้าเนาะส่วนเลขฝันค่ะ นี่ค่ะ เลขฝันแม่น้องคำแพงเนาะฝันว่าย่ายตายนะคะ กับน้องชายตาย อายุบ่ออกเนาะมาออกเลขที่บ้านเนาะค่ะ เพราะว่าตรงกับเลขทะเบียนรถพี่ประหัสเนาะแม่เพ็ญฝันเกี่ยว ตายแล้วคืนเนาะค่ะ เอฟ ซี ฝันเห็นสุดใจพารวยก็ตายแล้วคืนค่ะก็เลขเก่ากลับคืนมาก็คือสองหนึ่งหนึ่งสองนั่นนะค่ะเนาะ เอฟ ซี แม่เพ็ญก็บ่เก่งเรื่องถนัดเรื่องความฝันดอกค่ะ แต่ว่าถ้าบ่บอกตรงๆแม่เพ็ญก็ซื้อบ่ได้คือกันเนาะค่ะบอกตรงๆจั่งสิซื้อได้ค่ะ ส่วนรัฐบาลไทยพ่อช่างคมนะคะ มาแล้วเนาะเดี๋ยวแม่เพ็ญจะทวนคืนให้ก่อนเพราะว่าแม่เพ็ญลงคลิปให้แล้วเนาะบางคนก็เห็นบางคนก็บ่เห็นเนาะมาเบิ่งของพ่อช่างคมค่ะ งวดวันที่สองมกราคมสองห้าหกเจ็ดพ่อช่างคมให้เนาะเพิ่นลายมือเพิ่นเขียนกับมือเองเด้อเนาะวิ่งลูดบนล่างเนาะวิ่งบนล่างให้เด่นที่สี่รองสามงวดนี้จับคู่สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าก็จะเน้นที่สามแปดกับสี่เก้านะคะ ชุดสามตัวบนเน้นศูนย์ สี่ เก้าแล้วก็ ลองมาเจ็ดสามแปดนะคะ เอฟ ซี ของพ่อช่างคมค่ะ ส่วนเขาฝากมางวดนี้ให้วิ่งรูดสามกับสี่บนล่างนะคะ จับคู่ที่สาม สี่ เจ็ด สี่ สาม หก ชุดรองเอ่อชุดสองตัวสาม หก สาม เจ็ด สี่ หก สี่ เจ็ดนะคะ เอฟ ซี เนาะของเขาฝากมาก็ลงคลิปไปแล้วทวนคืนให้ซื้อๆเนาะ ของตาปากน้ำโพก็ลงคลิปไปแล้วงวดนี้ให้วิ่งลู่ที่เจ็ดกับสี่จับคู่ที่สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ แปด สองตัวสี่ แปด สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่งนะคะ ส่วนของอาจารย์ต้อยนำโชคนะคะ เพิ่นให้มาบนวิ่งห้าตัวเดียวจับคู่ห้า สอง ห้า เจ็ดวิ่งล่างหนึ่งกับสองจับคู่เก้า หนึ่ง เจ็ด สองนะคะ ผู้ใดอยากติดต่อหา อาจารย์ต้อยก็ติดต่อได้เด้อนี่ค่ะ เบอร์โทรทั้งล่างนี่เนาะค่ะ อ่ะเดี๋ยวแม่เพ่นจะให้เบิ่งเนาะเลขดับงวดนี้เป็นงวดแรกที่อาจารย์ต้อยเพิ่นให้กับแม่เพ่นมานะคะ ของรัฐบาลไทยบนอย่างเดียวนะคะ ดับบนมีศูนย์ สาม สี่เนาะเป็นแค่แนวทางนะคะ แต่บ่รวมหลักร้อยนะคะ เอฟ ซี ดับที่หลักหน่วยและหลักสิบนะคะ ไม่รวมหลักร้อยเด้อจากเพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ อยากให้เท่าใดแต่ว่าแม่เพ่นขอไปนะคะ เอฟ ซี เพราะว่ามี เอฟ ซี หลายๆคนขอว่าเลขดับอันลาวพัฒนาอาจารย์ต้อยแม่นดีลองขออ่ารัฐบาลไทยให้หน่อยแม่เพ่นว่าซั่นแม่เพ่นก็ขอให้เนาะก็ได้มาตามนี้ค่ะ ผิดถูกอย่าว่ากันเนาะเป็นแค่แนวทางนะคะ ค่ะ ส่วนแอดอ้อยพารวยนะคะ เลขในตารางแล้วก็เลขชุดเต็มบนล่างนะคะ ทั้งหมดมีสิบห้าคู่งวดที่แล้ว ทั้งหมดมีสิบห้าคู่เลขในตารางมาบนล่าง แล้วก็เลขชุดเต็มก็มาบนล่างนะคะ เอฟ ซี งวดนี้ชุดเต็มก็สิบห้าคู่เหมือนเดิม เนาะ เพิ่นก็ให้มาตามนี้ค่ะ แต่ว่าเพิ่นคัดมาให้อีกแล้วเนาะค่ะ คัดชุดบน หกคู่ชุดล่างหกคู่นะคะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเพ่นจะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องมาเบิ่งแคปหน้าจอเอาเลขฝันพี่ประหัสค่ะ งวดนี้ พี่ประหัสเพิ่นฝันได้ เจ็ดศูนย์สี่นะคะ เอฟ ซี เจ็ดศูนย์สี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันขึ้นเครื่องบินนะคะเนาะ เห็นเพิ่นเหลียวไปเห็นตัวเลขอยู่อยู่ปีกเครื่องบินว่าเห็นเจ็ดศูนย์สี่เนาะงวดที่แล้วเพิ่นได้ฝันได้เก้าศูนย์สามออกกลับหัวเนาะมาตรงกับเลขธูปเลขธูปเพิ่นจุดได้ศูนย์ หกศูนย์สามหกนะคะ เอฟ ซี ของพี่ประหัสค่ะ อยากเบิ่งชัดๆเจนชัดเจนก็ต้องไปเบิ่งช่องพี่พหัสเด้อเนาะ อันนี้แม่เพ่นเอามาให้เบิ่งคร่าวๆเบิ่งซื่อๆค่ะ ส่วนเลขฝันแม่น้องคำแพง งวดนี้คือสิคือคือเพิ่นว่ามีหลายๆคนว่าเลขฝันแม่น้องคำแพงตรงกับเลขดับหมดเลยว่า <laughs> อ่ะเลขดับก็เลขดับเนาะก็ให้เบิ่งเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ผู้ใดอยากจะเอาไปเป็นแนวทางฮานอยหรือว่าลาวพัฒนาก็ได้แล้วแต่เนาะอยู่ที่ดวงใครดวงมันนะคะ เอฟ ซี นะคะตามนี้ค่ะ อ่า ได้มาแล้วบาทนี้ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ มาเบิ่งน้ำกันค่ะ งวดวันที่สอง อ่ามกราคมสองห้าหกเจ็ดอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ให้วิ่งลูดบน เก้าเม็ดเดียวนะคะ วิ่งลูดบนเก้าเม็ดเดียวงวดที่แล้วหกนะคะ งวดนี้เก้าเนาะ จับคู่ชุดสามตัวบนศูนย์แปดเก้าแล้วก็สองตัวมีแปดเก้ากับแปดหกเน้นที่แปดเก้านะคะ เอฟ ซี ชุดบนค่ะ ส่วนล่างวิ่งแปดตัวเดียว จับคู่แปดสอง แปดหนึ่งเน้นที่แปดสองเม็ดเดียวค่ะ อาจารย์เพิ่นว่า อ่าแม่เพนแม่เพนชอบตัวไหนวันอันงวดนี้บนข้างถ้ามีตัวดีก็เอามาจับใส่เก้าเลย เพราะว่าเดินดีมากเพิ่นว่าเนาะ เอฟ ซี ทั้งช่องเพิ่นมักตามเพิ่นก็หา ตัววิ่งลูดดีๆ มาจับใส่เด้อเนาะนี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เด้อค่ะ นี่ค่ะ รัฐบาลไทยเนาะอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์งวดที่แล้ววิ่งบนหกตัวเดียวก็มาวิ่งล่างห้าบอมานะคะหลุด วิ่งบนก็เข้ามาติดต่อกันสามสี่งวดแล้วเด้อจ้ะเนาะยังบ่หลุดค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็จับคู่พลาดแน่เนาะแต่ว่างวดอ่าที่ออกสองหนึ่ง งวดก่อนก่อนนั้นบนน่ะนะสองสองหนึ่งน่ะเนาะเข่าอยู่เพิ่นจับคู่ให้เข่าอยู่นะคะ เอฟ ซี อ่ะ ได้แล้วไปเบิ่งของแอดอ้อยพารวยนะคะ รัฐบาลไทยของแอดอ้อยพารวย เพิ่นแยกบนมาให้มี แปดคู่เนาะบ่แม่นหกคู่ ก็คือ วิ่งบนแปดกับเจ็ดเน้นแปดรองเจ็ดนะคะ อันนี้บนอย่างเดียวนะคะ เอฟ ซี จับคู่แปดหนึ่ง แปดสาม แปดหก แปดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดแปด และเจ็ดเก้าเพิ่นเน้นให้หาคู่นะคะ เอฟ ซี ก็คือแปดหนึ่ง แปดสาม แปดเก้า เจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดเก้านะคะงวดที่แล้วเพิ่นก็เน้นให้เข่านะคะ เข้าที่หกสามเด้อจ้าบนเนาะของแอดอ้อยพารวยค่ะ ส่วนชุดสามตัวบนจะเน้นให้เม็ดเดียวก็คือห้าแปดเจ็ดนะคะ เอฟ ซี ห้าแปดเจ็ด ชุดรองมาเนาะสามตัวบนก็จะมีสี่เจ็ดเก้า สี่แปดสาม ห้าเจ็ดสอง แล้วก็ห้าแปดเก้านั่นเองค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ชุดบนนะคะ แคปหน้าจอค่ะ อ่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะให้เบิ่งชุดล่างนะคะ นี่ค่ะ ส่วนล่างค่ะล่างให้วิ่งลูด เอ่อ ให้มามีหลักสิบเนาะ เพิ่นเฮ็ดแยกเป็นหลักสิบหลักหน่วยมาให้ค่ะ ล่างหลักสิบมีหนึ่งสองห้า หลักหน่วยมีหนึ่งสามเก้า งวดที่แล้วล่างของแอดอ้อยพารวยหนึ่งกับสองมาด้วยกันนะคะ งวดที่แล้ว หลักสิบมาด้วยกันค่ะ เนาะ หลักหน่วยบอมานะคะ เอฟ ซี แล้วก็จับคู่มีหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งสามสองสามห้าสามหนึ่งเก้าสองเก้าห้าเก้างวดนี้เน้นที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าสองเก้าและห้าเก้านะคะ เน้นให้สี่คู่ค่ะ ล่างเนาะผู้ใดมีตัวมักในใจกะ เอาไปหยิบจับเลือกเอานะคะ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวเพิ่นเอามาให้เต็มสูตรนะคะ ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องไปเลือกคัดเน้นเอา ผู้ใดมักตัวใดมีตัวดีในใจก็เอามาจับใส่นะคะ ตรงกันบ่บ่ตรงกันบ่เนาะอยู่ที่ดวงวัดดวงไผดวงมันค่ะ การเสี่ยงซื้อ การลงทุนก็คือ ความเสี่ยงของทุกคนนะคะ ถูกก็ได้บ่ถูกก็เสียนะคะ เอฟ ซี อ่ะแคปหน้าจอค่ะ วันนี้ขอให้เฮงๆ ปังๆ ไปหาหยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้ เนาะแต่ว่าสำหรับแม่เพ่นแม่เพ่นจะมักตัวนี้นะคะ เอฟ ซี ชอบตัวนี้ค่ะ เนาะเพราะว่าตรงกับเลขฝันแม่เพ่นค่ะ นี่กับหาน้ำนี่ เพราะว่าชอบสองตัวนี้เนาะแต่บอกว่ามี เอฟ ซี มักตามบ่เนาะอยู่ที่ดวงไผดวงมั่นนะคะ อ่าแม่เพ่นก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ